สวัสดีนะครับนี่อิงฟ้านะฮะ เด็กรักอิงฟ้าเลยนะครับตอนนี้ อิงฟ้ารักเด็ก ทั้งเด็กรักอิงฟ้าและอิงฟ้ารักเด็ก เต้ยสวัสดีครับ เต้ยสวัสดีผมไปพรุ่งนี้ ตามไป อิงฟ้าไปแล้วนะครับไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็ไปตามกันนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตามไปส่งอิงฟ้าที่ตรงทางเข้าเกตนะครับ ตอนนี้เขาก็วิ่งดักกันไปนู่นแล้ว เดี๋ยวตามไปส่งอิงฟ้าที่เกตนะครับ ไปแล้วอันนี้พิชชี่นะ ตอนนี้กำลังเขาจะเข้าเกตกันแล้ว พิชชี่ไปแล้ว พิชชี่ไปแล้วพิชชี่ไปแล้วเดี๋ยวขอเข้าตรงนี้ ไปแล้วนะครับเนี่ยพิชชี่ต้องไปทางโน้น ส่งเข้าเกตนะครับ โอ้แฟนคลับเยอะนะครับเยอะนะ นี่ฮะ
บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยนะ เดินทางปลอดภัยนะคะ บ๊ายบาย
พิชชี่ไปแล้วพิชชี่ไปแล้วโอ้ เนี่ยพิชชี่ไปแล้วนะครับกำลังเดินเข้าเกตไปแล้ว เอา
วนอีกรอบหนึ่งบ๊ายบายด้วยนะ บ๊ายบาย
ตอนนี้พิชชี่กำลังเข้าเกตไปแล้วนะครับ
พี่ขวาบ๊ายบาย
อิงฟ้าไปแล้วอิงฟ้าอยู่นู่นนะ อิงฟ้าอยู่นู่นนะ
รักนะ
แป๊บนึงผมซูมก่อนผมซูมให้ คู่สักคู่ติด ทำไมซูมไม่ได้อ่ะ อ๋อ ซูมไม่ได้ โอ้ซูมไม่ได้ อิงฟ้าอยู่นู่นนะครับ พิชชี่อยู่นี่ ไปแล้วอิงฟ้าหายไปแล้วนะครับ
หมาน้อยน่ารักมากเลย หมาน้อยของ FC น่ารักมากอ่ะ อยากไปอยู่ตรงนู้นอีกเอา ทำข้าว อยู่ด้านนู้นแล้วบ๊ายบายนี่
ไปแล้ว
อีกหนึ่งชั่วโมงเจอกันที่สนามบินเชียงใหม่
โอเค ตอนนี้ก็มีแฟนคลับไปรอรับที่เชียงใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ที่เชียงใหม่เนี่ยมีแฟนคลับเตรียมไปรับกันแล้วไปแล้วนะฮะ